พึงพากันตั้งใจ ตั้งสติ สำรวมใจเข้าไว้ภายใน ใจมันจะอยู่ ภายในได้ ก็อาศัยสติ เป็นผู้ ระลึกเข้าไปประคอง จิตนั้นไว้ ปกติของจิตนี่มันจะต้องคิดไปในอารมณ์ต่างๆ บัดนี้เวลาเรานั่งสมาธิภาวนา ก็จะพยายามประคองจิตนี้ไว้อย่าให้มันคิดไป เพราะมันเมื่อมันคิดแล้วมันก็ไม่สงบ เมื่อมันหยุดคิดลงไปนั่นนะมันถึงสงบลงได้ โดยที่เรา น้อมนึกถึงคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ นั่นแหละ นึกถึงว่าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของตน ที่พึ่งอื่นไม่มีที่ไปเสริฐยิ่งไปกว่านี้ไม่มี บางคนก็ว่าอ้าวพระคุณอยู่ที่ไหน ไม่เห็นมี อันพระคุณ ของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ นั่นไม่มีรูปร่าง มันก็เช่นเดียวกับบุญกุศลนั่นแหละ อยู่ที่ไหนตัวบุญตัวกุศลน่ะ ไม่เห็นมีรูปร่างอะไร มันเป็นธรรมารมณ์ ที่เกิดขึ้นในใจ ของผู้มีศรัทธาเลื่อมใส เท่านั้นแหละ ผู้มีศรัทธาเลื่อมใส น้อมใจเข้าไปตั้งลงภายใน แล้วก็ นึกถึง พระคุณอันประเสริฐทั้งสามนี้ เราเชื่อมั่นลงว่า พระพุทธเจ้านั้นนะพระองค์ละอาสวะกิเลส ให้ขาดจากสันดานจริงๆ พระธรรมที่พระองค์เจ้าตรัสรู้แจ้งนั่นก็เป็น พระธรรมอันบริสุทธิ์จริงๆพระสงฆ์ที่ออกบวชและปฏิบัติตาม พระธรรมวินัยนั่นก็ เป็นผู้บริสุทธิ์หมดจดตามพระองค์ไป ที่ได้นามว่าพระโสดาบัน พระสกิทาคามี พระอนาคามีพระอรหันต์ ท่านทั้งสี่จำพวกนี้ เป็นผู้ ได้บรรลุมรรคผลตามพระศาสดาไป ตามกำลังวาสนาบารมีของตนของตน มีอยู่นั่นนะ แต่ว่าท่านผู้ เกิดก่อนท่านก็บรรลุและท่านก็เข้าสู่พระนิพพานไป แล้วก็มีสมมุติสงฆ์สืบต่อกันมา ตั้งแต่ครั้งกันโน้นจนมาถึงปัจจุบัน ถึงปัจจุบันนี้ ข้อปฏิบัติอันเป็นไปเพื่อความพ้นจากทุกข์ก็ยังมีอยู่ ผู้ใดประพฤติปฏิบัติตามด้วยความไม่ประมาท ผู้นั้นก็สามารถละกิเลสตัณหา ให้น้อยเบาบาง ออกไปจากจิตสันดานอันนี้ได้อยู่ ไม่ใช่ว่า หมดยุคหมดสมัยของมรรคของผล ไปแล้ว ดังที่ ความเข้าใจของคนบางคนบางพวก พระพุทธเจ้าทรงตรัส กับ <coughs> สุภัททะ บรรพบุตรบรรพชิต ผู้บวชบวชว่าวันสุดท้ายของวันพระองค์ปรินิพพานนั้น ทรงตรัสว่า เมื่อผู้ใด ยังมีศรัทธา ปฏิบัติตามศีลสมาธิปัญญา หรือว่ามรรคมีองค์แปดนี่ อยู่ตราบใดแล้วโลกนี้ย่อมไม่ว่างจากพระอรหันต์ พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้อย่างนี้นะ เพราะนั้น ควรพากันใคร่ควรพิจารณาดู มันก็เป็นความจริง เพราะว่าข้อปฏิบัติเหล่านี้ มันเป็นข้อปฏิบัติ ที่เป็นไปเพื่อละกิเลส อันหมักหมมอยู่ในจิตใจของคนเรานี่ ให้เบาบางหรือหมดไปสิ้นไปได้จริงๆ ดังจะเห็นได้ เช่นอย่าง การให้ทานอย่างนี้นะ ถ้าผู้ใดมีศรัทธาบริจาคทานออกไป มันก็ทำให้ความโลภความตระหนี่นั่นแหละ เบาบางออกไปจากใจได้จริงๆ แต่ก็ยังไม่ ไม่หมดหรอก มันก็ยังอยู่นั่นแหละ แต่ว่ามันเบาบางออกไป เช่นผู้รักษาศีลอย่างนี้ ตั้งใจรักษาศีล ตั้งเจตนาลงไป ในใจ ว่า หนึ่งข้าพเจ้าจะไม่ตั้งเจตนาฆ่าสัตว์ ตัวเล็กตัวน้อยตัวใหญ่ให้ตาย ตัวเล็กนี่ก็หมายความว่าสัตว์ที่มองเห็นด้วยตาแหละ จะเป็นสัตว์ที่มีพิษก็ตามไม่มีพิษก็ตาม จะให้อภัยมันไปหมดเลย แล้วก็จะไม่ใช้ให้คนอื่นฆ่าโดยอุบายต่างๆ สอง แล้วก็ตั้งเจตนาวิรัตละเว้นว่าจักไม่ ถือเอาสิ่งของของผู้อื่นมาเป็นของตน โดยที่เจ้าของเขาไม่ได้อนุญาตให้ ธรรมดาสิ่งของนี่มันก็มีเจ้าของ บางคนน่ะ เมื่อ ไปเห็นสิ่งของ เข้าไปแล้วนึกว่าไม่มีเจ้าของ ฉวยเอาไปเลยอย่างนี้ก็มี อันนั้นนะท่านเรียกว่าเจตนาเป็นขโมย ธรรมดาสิ่งของมันต้องมีเจ้าของแหละเครื่องใช้ไม้สอยต่างๆ อยากได้ก็ต้องติดต่อเจ้าของซะก่อน อันนั้นเป็นสามีจิกรรมเรียกว่าเป็นความประพฤติชอบ ต่อ สมบัติของผู้อื่น ข้อสามตั้งจิตเจตนาวิรัตละเว้นลงไปว่า เราจะไม่ไปซ่องเสพสามีหรือภรรยาคนอื่น หรือคนใดก็ตามไม่ใช่สามีไม่ใช่ภรรยาก็ตาม ถ้าหากว่า เขาไม่ได้เต็มใจแล้ว จะไม่ล่วงเกิน สี่ ตั้งจิตเตเจตนา วิรัตละเว้นลงไปว่าข้าพเจ้าจะ สำรวมระวังวาจาคำพูด จะไม่แกล้งกล่าวให้คลาดเคลื่อนจากความเป็นจริง จะพูดแต่ความจริง จะไม่พูดหลอกลวง ใครให้เห็นผิดเป็นชอบ จนเสียทรัพย์เสียสินไป และจะไม่พูดส่อเสียดยุยงให้ใครแตกร้าวสามัคคีกัน และจะไม่พูดคำหยาบคาย คำใด ที่โลกเขาสมมุติว่าเป็นคำหยาบคาย เราศึกษารู้แล้วก็ไม่พูดคำนั้นนะ <coughs> วาจาอันใดที่โลกเขาสมมุติว่าเป็นวาจาที่อ่อนหวานอ่อนโยน เมื่อผู้ใดฟังแล้วรู้สึกจับใจพอใจ ก็จะพูดแต่คำนั้น เรื่องราวอันใดที่ไม่มีสาระประโยชน์จักไม่เอามาพูด พูดไปแล้วก็ ไม่มีประโยชน์มันจะกลายไปเป็นโทษไป ก็จักไม่พูด เมื่อไม่มีเรื่องอะไรที่จะพูดแล้วก็นิ่งอยู่ดีกว่า อย่าไปแส่หาเรื่องราวอะไรที่ไม่เป็นประโยชน์มาพูด กันให้เสียเวลาเปล่าๆเพราะพูดไปแล้วเท่าไรจิตใจมันก็ฟุ้งไป มันไม่สงบ ถ้าหยุดพูดทวนกระแสจิตเข้ามา น้อมสติสัมปชัญญะเข้ามาสู่กายสู่ใจนี่ ทบทวนดูร่างกายจิตใจนี่ เช่นนี้นะ เป็นเวลาที่มีค่ามาก คนส่วนมาก ไม่คิดอย่างนี้ ว่าแต่เจอคนเข้าทางนี้เป็นอันว่าหาเรื่องพูด จนได้ ไม่มีอะไรก็พูดเล่นพูดหัวไป พูดสนุกสนานไป นึกว่า เป็นความสุขการได้พูดเล่นพูดหัวไปอย่างนั้นนะ มันเข้าใจผิดไป คนพูดมากจิตก็ยิ่งฟุ้งซ่านไปมาก ลืมเนื้อลืมตัวไป ใจไม่สงบ ไม่ใช่เป็นเรื่องดีพูดเกินขอบเขต เหตุนั้นท่านจึงเรียกว่าพูดเพ้อเจ้อมันก็อยู่ใน จำพวกอกุศลกรรมนั่นเองเนี่ย ห้า ตั้งจิตเจตนาวิรัตละเว้นว่า ข้าพเจ้าจะไม่ดื่มสุราเมรัย กัญชายาฝิ่นเฮโรอีน ของเสพติดให้โทษต่างๆแม้แต่บุหรี่นี่ก็ นับว่าเป็นของให้โทษไม่น้อย เพราะว่า บุหรี่นี่มันก็อยู่ในสายของสุรายาเมานั่นแหละ มันมีธาตุ ทำให้เกิดความมึนเมาได้เหมือนกันนะ แล้วก็มันเป็น เคมีเขาผสมเคมี เคมีเหล่านั้นเมื่อ สูบควันบุหรี่เข้าไปในกระเพาะในลำไส้ แล้วอย่างนี้นี่มันมันจะไปทำลายกระเพาะลำไส้หรือว่าทำลายตับปอด ให้เสื่อมโทรมลง ไม่ใช่เป็นของดี บุหรี่เนี่ย นำเชื้อโรคมาสู่กายสู่ สังขารร่างกายอันนี้ได้ แต่คนมันชอบติดกลิ่นของมัน ไม่ใช่อื่นไกลอะไรหรอก พอสูบเข้าไปแล้วพ่นควันออกกลิ่นหอมเข้าไป แตะจมูกเข้าไปแล้วชื่นใจมันว่าที่แท้มันซ่อน โทษไว้ภายในนั้นไม่รู้ตัว ควันบุหรี่เนี่ยมันมันมีโทษอยู่ในตัวไม่รู้ตัว คนไปติดแต่กลิ่นหอมของมันเฉยๆผู้ใดอยากมีอายุยืนยาวนานแล้วควรเว้นนะ จริงอยู่เมื่อเวลายังหนุ่มแน่นอยู่นี่ ภูมิคุ้มกันมันแข็งแรง มันก็ต้านทานไว้ได้ มันยังไม่ ทำลายอวัยวะภายในได้ก่อน อันเมื่ออายุมากเข้าไปแล้ว ร่างกายมันอ่อนแอลงภูมิคุ้มกันมันอ่อนลงไปแล้ว เมื่อนั้นแหละ พิษของมึนเมาต่างๆเหล่านี้มันจะ ทำลายอวัยวะภายในได้ ควรพิจารณาให้มันเห็น เมื่อผู้ใดพิจารณาเห็นแล้วมันนึกเบื่อเองมันนะ เอ๊ะมันไม่มีประโยชน์อะไรนี่ มันมีแต่โทษเราจะไปซ่องเสพมันไปทำไม ถ้าสิ่งใดมีคุณมีประโยชน์ต่อร่างกายก็จึงค่อยบริโภคเข้าไป นั่นมันจะเป็นประโยชน์มันจะต่ออายุให้ยืนยาวนานไป สิ่งใดมันเป็นโทษต่อร่างกาย มันก็ตัดทอนอายุให้สั้นลง ถ้าผู้ใดรู้จักสอนใจตัวเองได้ อย่างนี้แล้วมันก็เบื่อหน่ายแล้ว เบื่อหน่ายของให้โทษ ทีนี้ มันก็เหมือนกันแหละ กับกิเลสอันมันหมักหมมอยู่ในจิตใจคนเรา ถ้าผู้ใด ทำใจสงบลงไป แล้วบัดนี้ก็ใช้ปัญญาสอนจิตเข้าไป ให้มันเห็นโทษของกิเลสนั่นๆ ถ้าเมื่อไม่ใช้ปัญญา วิจารณ์ดูแล้วมันไม่เห็นโทษนะกิเลสก็ภายในใจก็เหมือนกันกับ บุหรี่เหมือนเหมือนกับสุรายาเมาต่างหมดเนี่ย ถ้าไม่วิจารณ์ดูแล้วไม่เห็นโทษของมัน กิเลสความโลภโกรธหลงบริถ้าวิจารณ์ดู โดยเหตุผลต่างๆแล้วมีแต่โทษ ท่านผู้ละกิเลสได้มาหมู่นั้น ก็เพราะท่านใช้ปัญญาวิจารณ์ดู ว่ากิเลสนี่มันมีคุณมากน้อยเพียงใดมีโทษอย่างไร อันนี้มาวิจารณ์ดูแล้ว มีโทษมากกว่ามีคุณสรุปลงแล้วนะ ไม่เช่นนั้นแล้วพระพุทธเจ้าไม่ทรงสอนให้ละ เพราะพระองค์มีพระเมตตาพระกรุณาต่อสัตว์โลกทั้งหลาย อยากให้สัตว์โลกทั้งหลายพ้นจากทุกข์ภัยในสงสาร ไม่อยากให้ทนทุกข์ทรมานอยู่ในวัฏฏะสงสารอันนี้ ดังนั้นเมื่อ เมื่อพระองค์พ้นทุกข์ไปได้ ด้วยกรรมวิธีอย่างไร พระองค์ก็นำมาแสดงให้ มนุษย์และเทวดาทั้งหลายฟัง ผู้มีวาสนามีปัญญา เมื่อได้ฟังแล้วนั้นก็มองเห็นทางตามพระองค์ ก็เดินตามพระองค์แล้วแบบนี้นะภาคเพียรพยายาม ละกิเลสตัณหาเรื่อยไป จะเป็นคฤหัสถ์ก็ตามเป็นนักบวชก็ตาม ต่างคนต่างก็มีหน้าที่ ภาคเพียรพยายามละกิเลสนี่เหมือนกันหมด ไม่ใช่ว่ามีหน้าที่ละกิเลสแต่พระภิกษุสามเณรเท่านั้น คฤหัสถ์ไม่จำเป็น ผู้ใดเข้าใจไปอย่างนั้นก็นับว่า เป็นความเข้าใจผิดถนัดจริงๆ ก็อุปมาเหมือนอย่าง ร่างกายของคนเราทุกคนนี่นะ จะเป็นนักบวชหรือคฤหัสถ์ก็ตามเนี่ย มันก็มีเหงื่อมีไคล ติดเกอะกังอยู่เหมือนกันถ้าไม่อาบน้ำชำระขัดถู ปล่อยไว้อย่างนี้เหงื่อไคลมันก็ ซึมออกมาจากภายในนู่น แล้วมาติดอยู่ตามขุมขนอยู่ตาม ขนอยู่ตามหนังผิวหนังหมู่นี้ ก็ ส่งกลิ่นไม่น่าชวนดมออกไปจะ แตะจมูกของผู้อื่นนู่น เมื่อปล่อยทิ้งไว้หลายวันไป ก็จำเป็นต้องได้อาบน้ำอาบน้ำเฉยๆก็ยังไม่หมดกลิ่น ต้องขัดถูด้วยสบู่ด้วยผงอะไรต่ออะไรไป นั่นแหละ กลิ่นมันจึงระงับไปชั่วระยะหนึ่ง ครั้นเมื่อต่อไปอีกแล้ว เหงื่อใครไหลออกมาก็มีกลิ่นออกมาพร้อม อันนี้ชั้นใดก็อย่างนั้นแหละ จิตใจของคนเรานี่ มันยึดถือเอากิเลสตัณหาไว้มาแต่อเนกชาติ ไม่รู้ว่ากี่ชาติกี่ภพ ที่ล่วงแล้วมา เกิดมาชาติใดจะเป็นคนก็ตามเป็นสัตว์ก็ตาม มันก็สะสมกิเลสมาโดยลำดับชาติลำดับภพ ในเมื่อได้มาเมื่อเมื่อไม่ได้พบศาสนาคำสอนของพระพุทธเจ้า ก็ไม่มีใครที่จะมาสอน ให้รู้จักหนทางออกจากทุกข์หรือว่า ไม่มีใครจะบอกอุบายละกิเลสต่างๆนี้ได้ ก็ต้องเป็นทาสของกิเลสมาทุกชาติทุกภพ กิเลสนี่บางทีมันก็ จูงใจให้ไปทำความดี ไปได้อยู่ บางคราวมันก็จูงใจไปทำความชั่ว นี่แหละมันเป็นคล้ายๆว่าโบราณถ้าว่าผีหลอกนั่นแหละ มันหลอกให้หลงติดหลงคล้องอยู่ในโลกนี้ เช่นกิเลสตัณหาส่วน ส่วนดีนะ อย่างคนที่ทำบุญให้ทานไป ผลทานมาอำนวยให้มีสมบัติเงินทองเข้าของ มีรูปร่างกายสวยสดงดงามอะไรขึ้นมา แล้ววันนี้ก็มาติดอยู่ในสมบัติภายนอก ได้แก่เงินทองเข้าของ ที่อยู่ที่อาศัยอันโอโถง แล้วมาติดอยู่สมบัติภายในคือกายสมบัติวจีสมบัติอันเนี้ย สำคัญว่าเป็นของสวยของงามสำคัญว่าเป็นของตน ของตัว เมื่อมันติดมากๆเข้ามันก็ ไปเพลิดเพลินมัวเมาไปใน สิ่งที่ไม่เป็นสาระแก่นสารไม่เป็นประโยชน์ เช่นรำที่ไหนไปที่นั้นขับร้องที่ไหนไปที่นั้น ดีดสีตีเป่าที่ไหนไปที่นั้นเสภาที่ไหนไปที่นั่น เพลงที่ไหนไปที่นั้น เถิดเทิงที่ไหนไปที่นั้น การพนันมีอยู่ที่ไหนไปที่นั้น บาร์มีอยู่ที่ไหนไปที่นั้น นี่กิเลสตัณหาเหล่านี้ เมื่อบุคคลมาติดมาคล้องอยู่ในผลแห่งบุญกุศล ดังกล่าวมานี้นะมันก่อให้เกิดกิเลส ก่อให้เกิดความอยาก สนุกสุขสนาน เพลิดเพลินอยู่ในโลกนี้ เมื่อมีเงินมีทองมากเข้ามาแล้วเอ้า สนุกใช้สนุกใจ จ่ายบำรุงบำเรอความสุขชั่วคราวนี้ไป เนี่ยตัณหามันล่อจิตใจคนให้ติดอยู่ในความสุขชั่วคราวนี้ หนีจากโลกนี้ไม่ได้เลย ตัณหานี่จึงว่ามันมีทั้ง ส่วนดีมีทั้งส่วนชั่ว ตัณหาส่วนชั่วมันก็จูงใจให้ไปฆ่าสัตว์เป็นต้นดังกล่าวมานั่นนะ ตัณหาส่วนดีมันก็จูงใจให้ทำบุญให้ทานรักษาศีล ฟังธรรม แต่คนส่วนมากนั้นสนใจแต่ให้ทานรักษาศีล ภาวนาไม่สนใจฟังธรรมไม่สนใจ ผลแห่งทานแห่งศีลมันก็ตกแต่งให้ เกิด มาในโลกนี้แล้วมาร่ำรวยเงินทองเข้าของมีรูปสวยรูปงามดังกล่าวมานั้น แล้วก็มาติดอยู่ในผลแห่งบุญกุศลหมู่นี้ ติดหลงไหลอยู่อย่างนั้น เพราะว่าแต่ชาติก่อนไม่ได้ภาวนา ไม่ได้พิจารณาเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาในสรรพสิ่งทั้งปวง มันเลยติดกัน ผู้ใดแต่ชาติก่อนนั้น ได้ปฏิบัติธรรมพร้อมครบทั้งสามอย่าง ให้ทานก็ให้รักษาศีลก็รักษา ฟังธรรมก็ฟังภาวนาก็ภาวนา มองเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาในสรรพสังขารทั้งหลาย ทั้งที่มีใจครองและไม่มีใจครอง ก็มีสภาวะเหมือนกันหมด แต่ว่าอินทรีย์ยังแก่กล้ายังหลุดพ้นไปไม่ได้ พอเกิดมาในชาตินี้มันก็ บุญเก่านั่นแหละก็มาดลบันดาลให้ระลึกได้ พอได้ฟังคำสอนของพระพุทธเจ้าเข้าไปเท่านั้น ตื่นตัวได้เลย เห็นทุกข์เห็นภัยในสงสารเห็นทุกข์เห็นโทษของกิเลสตัณหาได้ ว่ากิเลสตัณหานี่แหละพาให้ตนเป็นทุกข์อยู่ในโลกวัฏฏะสงสารอันนี้ ไม่รู้จัก จบจักสิ้นเลย ถ้าหากว่าตนมาเพียรพยายาม ละกิเลสอันเป็นเหตุให้เกิดทุกข์นี่ให้เบาบางไปเท่าไหร่ ทุกข์นี้มันก็จะเบาบางไปเท่านั้น ผู้ใดคิดได้อย่างนี้แล้วมันก็หันหน้าเข้า มาปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้า ให้ครบวงจร ครบวงจรแหละ เมื่อปฏิบัติในทานในศีลในภาวนาให้เกิดให้มีขึ้นในตน จนเห็นผล ถือว่าจนว่าใจสงบระงับลงไปจากบาปอกุศลต่างๆ จนว่าเกิดปัญญา รู้เห็นสังขารนามรูปนี้ว่าเป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา ไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขา อันนี้เรียกว่าเห็นผล เห็นผลแห่งการปฏิบัติ ตามคำสอนของพระพุทธเจ้า เหมือนอย่างภาษาสมัยปัจจุบันนี่แหละ เขาพูดกัน ว่าทำการค้าให้ครบวงจร ก็ซื้อขายไปจนว่าได้เงินทองได้กำไรมา ไว้ใน ถุงในไถ่ นี่เรียกว่าครบวงจร ถ้าทำการค้าอะไรไปแล้วยังไม่เห็นกำไร เลยอย่างนี้นี่ยังชื่อว่ายังไม่ครบวงจร การบำเพ็ญบุญกุศลในพุทธศาสนานี่ก็เหมือนกันนะ ต้องครบวงจร ก็ได้แก่ ปฏิบัติทางจิตใจ ให้เกิดผลเกิดความรู้ความฉลาด ในธรรมของจริงขึ้นมา อย่างนี้แหละ จนว่าเกิดความรู้ ความฉลาดขึ้นในใจว่านี่คือทุกข์ ความเกิดแก่เจ็บตายนี่เป็นทุกข์กาย ความโศกเศร้าเสียใจพิไรรำพันต่างๆนี่คือทุกข์ใจ ก็เห็นแจ้งประจักษ์ด้วยตนเอง ทุกข์นี้เป็นของควรกำหนดรู้เท่า ละไม่ได้ ในเมื่อขันธ์ห้านี้ยังมีอยู่ นี่คือเหตุให้เกิดทุกข์ได้แก่ตัณหา ความทะยานอยากไม่มีสิ้นสุด ตัณหานี่เป็นสิ่งที่ควรละ ก็ได้เพียรพยายามละมาโดยลำดับ นี่คือความดับทุกข์ ก็เมื่อละตัณหาความอยากได้เท่าไรทุกข์ทางใจก็ดับไปเท่านั้น นี่คือข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ ได้แก่ทาน เป็นข้อปฏิบัติสำหรับละความโลภความตระหนี่ออกไป จากจิต ศีลเป็นข้อปฏิบัติกำจัดความโกรธความพยาบาทเบียดเบียนออกไป ภาวนาเป็นข้อปฏิบัติกำจัดความหลงความเมาความไม่รู้จริงเห็นแจ้งในธรรมของจริงออกไป นี่เรียกว่าเห็นข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ได้จริงๆ เนี่ยผลแห่งการปฏิบัติในพุทธศาสนา ก็จะมาปรากฏขึ้นในใจของผู้ปฏิบัติโดยความไม่ประมาท แต่มันต้องอาศัยกาลเวลา ถ้าไม่ถึงเวลามันจะรู้ยิ่งเห็นจริงมันก็รู้ไม่ได้ ต้องภาคเพียรพยายามไป ให้เต็มความสามารถของตนของตน ดังแสดงมา